อ้าวเฮ้ย ทำอะไร
นั่งเล่น
นั่งเล่นเหรอ ที่ไหนนี่ ทำไมบรรยากาศดีอะ ฮะเจน
อืม
ที่ไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ไม่รู้เหมือนกัน
ซะแล้ว
หิวข้าวยัง
หิวแล้วหิวมากเลยไม่รู้จะกินอะไร
แล้วหนูสั่งอะไรไป
เห็นหมู หมูแดดเดียว
โอ้โหปลาโคตรเยอะ ไอ้นี่เขาเรียกว่าปลาอะไรวะ ปลาตะเพียนเนี่ย ปลาตะเพียนปลานิลวะผมก็ไม่รู้ ผม โง่มากเรื่องปลา ครับตอนนี้เราก็อยู่ร้าน อ๊อดปลาเผาครับบุรีรัมย์นะครับอยู่ข้าง เกษตรครับมอเกษตรนะครับ ก็ ประมาณเมื่อนานมาแล้วเคยมานั่งกินอยู่ก็บรรยากาศ ริมน้ำครับ ปลาโคตรเยอะ ตอนนี้เรากำลังรอเมนูหน่อยครับเดี๋ยว มาดูกันนะครับว่าเราจะสั่งอะไรแซ่บๆมากินบ้าง เฮ้ยไม่ได้สั่งส้มตำหรอ
อืมกลัวไม่อร่อยเลยไม่สั่ง
ตอนแรกเราว่าจะไปทุ่งกุลานะครับแต่เราทำธุระจนถึง เกือบสี่โมงเย็นน่ะถ้าเราขับไปทุ่งกุลาอีกประมาณชั่วโมงครึ่งอีก
ไม่ได้กินแน่นอน
เก้าสิบกว่านาทีอ่ะ ผมว่าไปถึงเขาก็ปิดแพปิดอะไรเนี่ยเอาไว้โอกาสหน้าดีกว่า เมนูแรกครับมาแล้ว
โอ
โอ้พระเจ้าจอร์
โอ้
้
จ
ปลาหมึกเป็นเป้งๆอ่ะ
มันยอดมาก
อร่อยอ่ะ อร่อยแซ่บหลาย
ยังไม่ทันกินเลย
เอ้าชิมน้ำแล้ว
เห็นไหมอย่าไปดูจากสีดิ
อืม
กับข้าวอ่ะอื ม ใช่เลย
อร่อยมากเลยค่ะ
ไหนขอปลาหมึกเด้งๆหน่อยดิ เออกินเลย
อืม
ได้เบียร์เย็นๆหน่อยเนาะ
กินเหรอ
ขับรถ
ได้อะ
ขับรถจ้า อือหือแบบ
คนต่างอยู่ งั้นนิลาออก
มาเลยครับ เขาเรียกว่า ยำกุ้งเต้น เอ้าไม่แก้ให้ด้วย
ใช่ไหมล่ะ
ยำวุ้นเส้นก็ให้หนูแก้ให้
ไม่ใช่ยำวุ้นเส้น กุ้งอบวุ้นเส้น
กุ้งอบวุ้นเส้นเออ นี่ครับมีกุ้ง คิดว่าจะเป็นกุ้งที่เขาไม่ได้แกะเปลือกนะ ถ้าเป็นบางร้านเขาไม่แกะเปลือก กุ้งอบวุ้นเส้นที่ดีจะไม่ติดกระทะนะครับ ข้างล่างจะมีขิง กระเทียม รากผักชี เดี๋ยวเรามาชิมดูครับ ชิมวุ้นเส้นด่วน
ไม่มีอะไรอะลูกแม่แม่ก็บอกไปหมดแล้วแม่ไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น
โอ้ โอ้ร้อน เฮ้ยอร่อยว่ะได้ว่ะ
หอมไหมคะ
เออหอมว่ะ โอ้โหได้ว่ะ เย็ดเป็ด กินต่อครับไม่รอแล้วนะ อ๋อ ร้อน ไม่ผิดหวังครับ มาเจอ อันนี้ปลาหมึก อือ ตัวเป้งๆครับ เออ อืม กินแค่ครึ่งเดียวพอกินไม่หมดแน่ๆครับ
ห่อกลับบ้าน
นี่ครับกุ้งด้วย เต็มโต๊ะจ้า
อืมอร่อย
ปลาเผาครับปลาเผา นี่ มาทั้งกระดูก อืม อืม
พี่เอามะเขือให้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บหนึ่ง อืม แซ่บ อืม ชอบกินหัวกุ้ง ดูดมันตรงหัวกุ้งครับ ขอบอกว่าแซ่บทุกอย่างครับ นี่ครับดูอื้อ หนูกินหัวไหม เอา <laughs> เชื่อไม่กินกำลังจะขอหัวกุ้ง เสียดายไม่มีตากล้องมาถ่ายให้ ลำบากหน่อย เดี๋ยวจะต้องจ้างตากล้อง จ้างอันนี้ละเหมานี่ เอาแซ่บๆไปเลยจ้า ขอใช้มือนะครับ อือ เยิ้มๆนะครับ อืม พูดได้คำเดียวว่าอื้อหือ
ไม่เห็นเหรอ
อืม
ว่ามันจะมาจับแม่ แม่ไม่อยากติดคุก เข้าใจไหม คุณเป็นคนบอกให้พวกมันมาจับแม่ใช่ไหม
มา ปลา อืม
แม่ทำให้ลูก ลูก ลูก ลูกของน้ำตาลตาย
อืม อืม ขออีกสิ เด็ดจริง กุ้งอบวุ้นเส้น
นี่
เป็นเป้ง อย่าไปยอมครับ หัวกุ้งครับ
อร่อยจังเลย
อืม ใช้มืออร่อยสุดแล้ว อืม ข้าวตาม
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
รอเช็คบิลครับ ไม่รู้จะหมดเท่าไหร่ แต่รู้ว่าเกลี้ยง ไม่ต้องห่อ ไม่ต้องสืบโอ้ ยังไม่อิ่มอีกอะ
เกิดมาเพื่อสู้ไม่ได้เกิดมาเพื่อถอย
คำคมวันนี้เกิดมาเพื่อสู้ไม่ได้เกิดมาเพื่อถอย ไม่ใช่การใช้ชีวิตนะครับ เป็นการกินนะครับ
กิน
ฝากช่องด้วยนะครับ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ